นี่คือภาพเมืองมาริอูโปก่อนที่จะเกิดสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน ขณะที่สภาพเมืองมาริอูโปในปัจจุบัน เมืองท่าสำคัญติดทะเลอาซอฟ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน ไม่หลงเหลืออารยธรรม อาคารบ้านเรือน สิ่งปลูกสร้าง ล้วนแล้วแต่เสียหายไปจากไฟสงครามที่เกิดขึ้น ท่ามกลางการเดินหน้าปูทางเอาผิดผู้นำรัสเซีย ในข้อหาอาชญากรสงคราม โดยเฉพาะการออกมาระบุ มีเหตุสังหารประชาชนในเมืองบูชา ใกล้กรุงเคียฟ หลังกองทัพยูเครนเข้าควบคุมพื้นที่คืน ขณะที่ภายหลังรัสเซียเปิดฉากใช้อาวุธไฮเปอร์โซนิกครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ในสมรภูมิยูเครน ถือเป็นการประกาศศักดาอาวุธทำลายล้างยุคใหม่นับจากนี้ เพื่อเตือนยูเครน และเหล่าพันธมิตร อย่างสหรัฐและนาโต้ ล่าสุดสหรัฐและพันธมิตรออคัส ประกาศเตรียมพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก เพื่อเป้าประสงค์คานอำนาจจีน ด้านนาโต้หารือกับชาติพันธมิตรเอเชีย ท่ามกลางเสียงทัดทานจากจีนว่า นาโต้กำลังพยายามขยายอิทธิพล และสร้างนาโต้แห่งเอเชีย เพื่อเป้าประสงค์ทำลายจีน ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ นี่คือภาพปฏิบัติการพิเศษทางทหารที่กองทัพรัสเซีย เปิดฉากโจมตีและเข้ายึดเมืองต่างๆของยูเครน ตลอดห้วงการสู้รบ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า นอกจากนี้ยังมีการยิงขีปนาวุธโจมตีโครงสร้างทางทหาร ระบบป้องกันภัย รวมไปถึงแหล่งซ่อนตัวของเหล่าทหารยูเครน และทหารรับจ้าง ที่พบมักมีการใช้อาคารบ้านเรือน และสถานที่สำคัญต่างๆ เป็นฐานของทหารยูเครน นำมาสู่การโจมตีและสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง สภาพเมืองมาริอูโปลเมืองท่าสำคัญแหล่งอารยธรรม ที่วันนี้ไม่หลงเหลือสภาพเก่าของเมือง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเมืองที่ได้รับผลกระทบของสงครามครั้งนี้ ชาวเมืองมากมายที่ยังไม่ทิ้งถิ่นฐานบ้านเรือน ต่างออกมารับสิ่งของบริจาคจากกองทัพรัสเซีย อย่างไรก็ตาม มาริอูโปลคือหนึ่งในเมืองที่กองทัพรัสเซียหมายปอง เพราะอยู่ในแคว้นโดเนส ภูมิภาคดอนบาส และมีประชาชนที่ใช้ภาษารัสเซีย แต่เมืองนี้เป็นแหล่งกองกำลังอาซอฟของยูเครนที่ต่อกรกับกองทัพรัสเซียมาอย่างดุเดือด โดยอีกอร์โคนาเซนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่า ทหารรัสเซียยังคงทำลายอาวุธของชาวต่างชาติ และยุทโธปกรณ์ต่างๆของยูเครน ที่เก็บอยู่ที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งในภูมิภาคคาคิฟด้วย โดยเริ่มหันมาเปิดฉากทางภูมิภาคตะวันออก และทางตอนใต้ของยูเครนมากขึ้น หลังมีการลดปฏิบัติการทางทหารในตอนเหนือของยูเครน รวมถึงในกรุงเคียฟ ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนออกมาปรากฏตัวในพื้นที่สมรภูมิสู้รบเป็นครั้งแรก หลังกองทัพรัสเซียเสร็จสิ้นการถอนกำลังทหารออกจากกรุงเคียฟและพื้นที่โดยรอบทางตอนเหนือของยูเครนเพื่อกลับเข้าสู่รัสเซียและเข้าไปยังเบลารุส นอกจากนี้ยูเครนยังออกมาอ้างเหตุที่กองทัพรัสเซียสังหารประชาชนคนบริสุทธิ์ทิ้งศพเกลื่อนเมือง โดยเฉพาะเมืองบูชานำมาสู่การออกมาเรียกร้องของผู้นำยูเครนต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี พร้อมทั้งตำหนิ ยู เอ็น เอส ซี ไม่สามารถสร้างความมั่นคงได้เลย พร้อมย้ำว่า หากปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป แต่ละรัฐจะหันมาใช้อาวุธเพื่อรักษาความมั่นคงของตัวเอง แทนที่จะพึ่งกฎหมายระหว่างประเทศและสถาบันระหว่างประเทศ เมื่อถึงเวลานั้น สหประชาชาติก็ควรยุบไป ขณะเดียวกัน สหรัฐและเหล่าชาติตะวันตกกำลังเดินเกมส่งผู้นำรัสเซียขึ้นสู่ศาลโลก ในข้อหาเป็นอาชญากรสงคราม ด้านเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกล่าวหาว่าชาติตะวันตกพยายามทำลายการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนด้วยการโหมกระพือสร้างความหวาดผวาต่อกองทัพรัสเซียว่า รัสเซียก่อเหตุอาชญากรรมสงครามในเมืองบูชาโดยไม่แสดงหลักฐานสนับสนุนทำให้รัสเซียมองว่าเป็นการต้องการหาข้ออ้างเพื่อยุติการเจรจาที่กำลังดำเนินการอยู่ ขณะเดียวกันแนวโน้มของสงครามในยูเครนอาจจะไม่หยุดในเร็ววันนี้และอาจจะขยายวงลามไปสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเมื่อสหรัฐอังกฤษและออสเตรเลียประกาศว่าจะเริ่มต้นร่วมมือป้องกันและการโจมตีของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกท่ามกลางคู่แข่งทั้งรัสเซียและจีนที่รุดหน้าในเทคโนโลยีนี้อย่างรวดเร็วและจะช่วยติดอาวุธเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของพันธมิตรออคัสเพื่อต่อต้านการขยายอิทธิพลทางทหารของจีนในภูมิภาค โดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกมาเปิดเผยว่ากองทัพสหรัฐประสบความสำเร็จในโครงการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของบริษัทล็อกฮีดมาร์ติน โดยเป็นการยิงขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงจากเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง สามารถทำระยะทางไกลในระดับ หกหมื่นห้าพัน ฟุต ไปไกลกว่า สามร้อย ไมล์ทะเล โดยทำการทดลองเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าผลสำเร็จนี้เป็นเช่นไร ทางนี้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกสามารถเดินทางได้เร็วกว่า ห้า เท่าของความเร็วเสียง ทำให้มิสไซล์ชนิดนี้ยากที่จะติดตามและสกัดมากกว่ามิสไซล์ตามปกติทั่วไป และไฮเปอร์โซนิกสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ ดังนั้นสงครามในอนาคตอาจจะขยับเข้าสู่ยุคความเร็วเหนือเสียง นำมาสู่การสั่งสมอาวุธเพิ่มขึ้นของแต่ละชาติ ขณะที่จางจวิน เอกอัครราชทูตจีนประจำสหประชาชาติระบุว่า กลุ่ม AUKUS ประกอบไปด้วยสหรัฐ อังกฤษ และออสเตรเลีย เตรียมพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง อาจนำไปสู่วิกฤตสงครามแบบเดียวกับยูเครน แต่จะเกิดขึ้นในดินแดนส่วนอื่นๆของโลก การเคลื่อนไหวดังกล่าว ไม่เพียงเพิ่มความเสี่ยงของการแพร่กระจายนิวเคลียร์ และส่งผลกระทบต่อประเทศที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ ยิ่งจะทำให้เกิดการแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บ่อนทำลายสันติภาพกับเสถียรภาพในภูมิภาค ดังนั้นประเทศเอเชียแปซิฟิกต้องตื่นตัว และเฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างยิ่ง ล่าสุดเยนส์ สโตลเทนเบิร์ก เลขาธิการองค์การนาโต้ต้องการกระชับความร่วมมือกับชาติพันธมิตรเอเชีย โดยประกาศว่านาโต้จะจัดประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศจากชาติสมาชิก และชาติพันธมิตร รวมไปถึงฟินแลนด์ สวีเดน จอร์เจีย และชาติใน อี ยู ไม่เพียงเท่านั้น เขาจะเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศในเอเชียเข้าร่วมด้วย อาทิออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ เพื่อมาหารือถึงสถานการณ์ความมั่นคงของโลก
Building on our support for Ukraine.
ขณะที่เจ้าลี่เจียน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาระบุว่า สหรัฐกำลังโกยผลกำไรจากการรณรงค์คว่ำบาตรต่อต้านรัสเซีย ผิดกับบรรดาชาติพันธมิตรใกล้ชิดทั้งหลายของอเมริกาที่กำลังทุกข์ทรมานกับผลกระทบของมาตรการคว่ำบาตรลงโทษรัสเซีย โดยบริษัทต่างๆของสหรัฐนำเข้าปุ๋ยของรัสเซีย สำหรับยุโรป สงครามและมาตรการคว่ำบาตรนำมาซึ่งผู้ลี้ภัย กระแสเงินทุนไหลออก และขาดแคลนพลังงาน พร้อมระบุว่าสหรัฐวางตัวเองในสถานการณ์ที่พวกเขาสามารถทำกำไรจากความยุ่งเหยิงของสถานการณ์ ด้านมิเคเอล โปปอฟ รองเลขาธิการสภาความมั่นคงรัสเซียระบุว่า เวลานี้สหรัฐนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยฝากไปถึงชาติยุโรปว่า พวกเขาอาจได้เห็นสหรัฐทำในสิ่งที่น่าประหลาดใจเช่นนี้อีก ยิ่งไปกว่านั้น วอชิงตันยังอนุญาตให้บริษัทของพวกเขาส่งออกปุ๋ยแร่จากรัสเซีย โดยให้เหตุผลว่าคือสินค้าที่จำเป็น ทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเพิ่งออกนโยบายให้สหรัฐปล่อยน้ำมันสำรองวันละ หนึ่งล้านบาร์เรลต่อวัน เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือราว หก เดือนนับจากนี้ รวมทั้งสิ้นกว่า
Budgets to fill a tank, none of it should hinge on whether a dictator
หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาร์เรล เพื่อพยุง ราคาน้ำมันในตลาดโลก
declares war.
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมสถานการณ์โลก กลเกมลับลวงพราง ที่ใครได้ใครเสียในสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งกำลังขยับหมุดหมายสู่การจัดระเบียบโลกใหม่ของบรรดาเหล่าชาติมหาอำนาจ